สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee tarot สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซีเป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทางลัคนาและก็ราศีเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงตอนนี้ The Empress ความสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง สิ่งที่เพียบพร้อม และก็ Knight of Swords อัศวินถือดาบ Four of Pentacles สี่เหรียญ The Fool ไพ่ของอิสระ Six of Cups หกถ้วย ความหลัง ความรู้สึกดีๆที่มี Queen of Swords ราชินีถือดาบ Five of Wands ห้าไม้เท้า The High Priestess นะคะ ความลับ ราชินีพระจันทร์ Three of Cups สามถ้วย และ Two of Swords สองดาบ สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงตอนนี้ดูมีความสุขนะ ดูใจฟูดูเต็ม เป็นคนที่มีความรักที่ดีก็ได้ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบพรั่งพร้อมพร้อม ถ้าเป็นผู้หญิงก็พร้อมที่จะเป็นแม่ พร้อมที่จะเป็นภรรยา ถ้าเป็นผู้ชายก็พร้อมที่จะมีครอบครัว พร้อมที่จะมีครอบครัว เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฐานะ หน้าที่การงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างคือพร้อมแล้ว แต่บางครั้งในความรู้สึกในความสัมพันธ์ในช่วงนี้บางทีมันเหมือนกับว่า มันมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าในความรักในความสัมพันธ์ บางทีต้องเดินทาง บางทีต้องเหนื่อยหรือต้องตามแก้ไขปัญหา ในช่วงตอนนี้ คนรักของคุณเขาอิสระ อิสระ นะคะ อิสระไม่ได้ต้องการการผูกมัดใดๆเข้าใจซึ่งกันและกันชอบใช้ชีวิตอิสระค่ำไหนนอนนั่นชอบเที่ยวชอบเดินทาง และก็ถ้าเป็นความรักก็คือเป็นความรักที่อิสระไปเรื่อยๆ ไม่แบบแฟร์ๆบางครั้งก็คิดถึง เรื่องราวเก่าๆสิ่งที่เคยทำร่วมกันมาก็มีความสุขเรื่องราวในอดีตนะคะเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามันก็มีความสุขมันก็มีความสุขซึ่งกันและกันหรือถ้ามองจริงๆจากหน้าไพ่ตรงนี้มันหมายความว่าต่างฝ่ายความรักเริ่มห่างกันออกไปอะ มีความสัมพันธ์เริ่มห่างอาจเฉพาะตัวของชาว ลัคนาราศีสิงห์เองที่ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือต่างๆเหมือนกับมีการเดินทางต้องไปด้วยความจำเป็นบางครั้งก็ไม่อยาก มันมีความห่างไกลส่วนคนรักของคุณก็เหมือนอยู่อีกที่หนึ่งห่างๆกันออกมาก็เลยเป็นในช่วงของจังหวะที่ใช้ชีวิตที่ อิสระ ทั้งสองคนแต่เขาก็ยังคิดถึงสิ่งดีๆ ความรู้สึกเก่าๆความรักความห่วงใยที่มีให้กันก็รู้สึกดีนะ จนทำให้ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เองในช่วงตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่า บางครั้งคุณก็ไม่อยากที่จะ ทำอะไรมากเกินไปก็อยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันบางทีก็ยังรู้สึกหวงความเป็นตัวของตัวเองหวงพื้นที่อิสระของตัวเองก็ได้ในช่วงตอนนี้ ก็เลยไม่คิดไม่อยากทำอะไรบางทีมันหยุดนิ่ง อยู่แบบ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงพ่อไม้แม่ไม้อะ คนอยู่ตัวคนเดียว เป็นไพ่ หมายถึงพ่อไม้แม่ไม้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ประมาณนั้นคือ เพียงพอแล้วอ่ะอยู่คนเดียวได้ อยู่คนเดียวได้แล้วก็ หวงบางทีหวงทรัพย์สมบัติหวงทรัพย์สินหวงอะไรที่เป็นของตัวเองประมาณนั้น นะคะแล้วก็คิดว่าอยู่ตัวคนเดียวได้ ถือดาบตั้งไว้แบบเนี้ย อยู่ตัวคนเดียวได้แล้วก็เป็นไพ่พ่อไม้แม่ไม้ด้วย เพราะด้วยปัญหาด้วยอุปสรรคถ้าบางทีก็เหนื่อย ไม่อยากที่จะ ตาม ไม่อยากที่จะมีถ้าเป็นความรักบางที มันเจ็บช้ำกับความรักแต่ว่าในช่วงตอนนี้คุณดูเหมือนคุณมีความสุขกับตัวเองมากกว่า คุณมีความสุขกับตัวเองมากกว่า นะคะ และสิ่งที่พยายามที่จะแก้ไขในความรักในความสัมพันธ์มักจะทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันกับคนรัก บางทีทะเลาะกันไม่เข้าใจกันประมาณนั้นก็เลย อยู่แบบนี้แหละอยู่ในสถานการณ์อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แหละนะคะ เป็นความรักที่แบบลับๆก็ได้เป็นความรักที่ เปิดเผยไม่ได้เป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างอยู่ เพราะบางทีในตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เองแล้วอ่ะบางครั้งคนรักของคุณเขาไม่ค่อยที่จะเข้าใจความรู้สึกของคุณมากสักเท่าไหร่ เป็นคนหลากหลายอารมณ์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากด้วยเขาเป็นคนที่ไม่พยายามที่จะเข้าใจคนอื่นด้วยก็ได้ ก็เลย ห่างๆกันออกไปก่อนในช่วงตอนนี้ แต่ในใจลึกๆแล้ว บางที มันขัดแย้งกันอะ สำหรับความคิดของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงตอนนี้คุณก็รู้สึกดี ภายนอกคุณอาจจะดูมีความสุขสังสรรค์อะไรไปแต่ว่า ในใจลึกๆของคุณแล้วบางทีมันเลือกไม่ได้ แล้วก็ไม่ยอมที่จะเลือกไม่ยอมที่จะตัดสินใจเหมือนกับว่า คนภายนอกที่มองเข้ามา ดูเหมือนคุณมีความสุขนะ คุณสมบูรณ์คุณเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างหน้าที่การงานเงินทองครอบครัวดูชีวิตดูแบบคนอื่นอิจฉา แต่ในใจลึกๆของคุณอะค่อนข้างที่จะเก็บเงียบไม่ค่อยที่จะเปิดเผยให้ใครรับรู้ในช่วงตอนนี้นะ ก็เลยเป็นคนที่มีความเศร้า เป็นคนที่มีบุคลิกสองอย่างในร่างเดียวกันก็เลยมีความเศร้าที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครและ คนอื่นก็ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกของคุณได้นอกจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวของคุณจริงๆประมาณนั้น เป็นทุกข์เหมือนกันอะ ทุกข์ใจทุกข์ใจภายนอกอาจจะดูสมบูรณ์ดูมีความสุขแต่ทุกข์ใจทุกข์จากข้างในอะค่ะทุกข์จากข้างในประมาณนั้นยิ่งโดนคนรักเข้าไปแล้วยิ่ง อยู่กัน คนละทิศคนละทางอยู่ห่างๆแบบเข้าใจดีกว่าเพราะว่าอยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอยู่ใกล้กันไม่ได้ไม่ได้นานอยู่ใกล้กันแล้วจะทะเลาะกันนะคะจะทะเลาะกันถ้าอยู่ห่างๆแล้วมันรู้สึกมันสบายใจมากกว่าทั้งสองฝ่ายประมาณนั้นก็แค่คิดถึงความรู้สึกดีๆที่มีให้กันบ้าง ไปไปมามาอยู่สถานะแบบเนี้ย อยู่ใกล้อยู่ด้วยกันนานๆไม่ได้จะทะเลาะกันขอดูความรู้สึกของคนรักให้ขยายให้ตอนนี้เขารู้สึกยังไง คนรัก ของชาว ลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้เขา รู้สึกยังไงขอดูความรู้สึกให้ Three of Swords นี่ อกหักผิดหวังความรักสามเศร้าเหรอ Four of Cups สี่ถ้วย ก็ดีนะความรักแต่ก็เหมือนเอาแต่ใจอ่ะก็เลยเกิดความน้อยใจเสียใจเสียใจทั้งที่สามถ้วยก็ตั้งอยู่มีคนยื่นให้อยู่แต่ไม่เอาอ่ะเป็นคนเอาแต่ใจ ความรักสามเศร้าผิดหวังเสียใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ อยากมีความรักที่ดีนะเขาก็อยากเป็นครอบครัวเหมือนเขาอยากกลับมา เหมือนเขาอยากมาแต่เขาทุกข์ใจด้วยความที่เขามีอีโก้ของเขาเขาก็มีส่วนของเขาเขามีความน้อยใจเขามีความ ผิดหวังจากเรื่อง เล็กๆน้อยๆอ่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดใจเขาอ่ะเหมือนเขาก็ค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกัน แล้วก็ผิดหวังในเรื่องของความรักก็เลยรู้สึกเจ็บเจ็บใจ แต่ลึกๆแล้วอ่ะ ก็ยังรักก็ยังห่วงก็อยากมาเป็นครอบครัวอยู่ ในส่วนลึกภายในใจ ขอดูความรู้สึก ของคุณให้ละกันสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ความรู้สึกของคุณในช่วงตอนนี้ มันเหมือนกับคนสองคนที่ไม่ได้คุยกันแบบชัดเจนไม่ได้คุยกันแบบเปิดอกเปิดใจหรือเปล่า ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้แล้วก็คือว่าแหละอยู่ใกล้กันมันก็อารมณ์ปะทะกันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ใกล้กันนานแล้วจะทะเลาะกัน Two of Wands สองไม้เท้า ก็ตั้งอยู่แบบนี้นะ มั่นคงอยู่แต่ก็ยังมองไปข้างหน้า เจ็บ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไป ไม่อยากที่จะทำอะไรทำแล้วกลัวเจ็บกลัวผิดหวัง มันมีความรักที่ มีใครบางคนในที่นี้ไม่ว่าตัวเป็นตัวคุณหรือคนรักอาจจะมีเรื่องของ มือที่สามเข้ามา Queen of Wands ก็เลยมั่นคงก็เลยอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้แต่เร็วๆนี้มันอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง Temperance ไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เหมือนไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ มองในเรื่องของอนาคตแต่ถ้าทำอะไรไปมากกว่านี้จะเจ็บช้ำถูกปิดตาแล้วก็ถูกมัดไว้อะมัน อึดอัด รู้แต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกอึดอัดใจทุกข์ใจประมาณนั้นไม่กล้าทำอะไรกลัวเจ็บช้ำแล้วก็อยู่แบบเนี้ยนั่งอยู่แบบเนี้ยในที่ที่ของคุณแต่เร็วๆนี้ Temperance เข้ามาบอกว่า อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การปรับการเปลี่ยนการโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อ่ะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงแบบไหนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางยังไง Three of Wands ในเรื่องของอนาคต การตัดสินใจ การเลือก แต่อันนี้มันยังลังเลอยู่ เปลี่ยนแปลงแต่ยังลังเลอยู่ แต่ยังเลือกอยู่ เข้าใจแล้ว Temperance เข้ามาบอก มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และตัวคุณต้องมองถึงในเรื่องของอนาคตความมั่นคงที่จะ เดินหน้าต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไป คิดพิจารณาให้ดีจากตัวคุณ มองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนให้มันมั่นคง และคำว่าครอบครัว10ถ้วยก็จะเป็นของคุณ นั่นเอง รอจังหวะรอโอกาส ถ้าเมื่อไหร่เห็นแล้วว่ามันสมควรที่จะ ทำสมควรที่จะเปลี่ยนแปลง สมควรที่จะคิดพิจารณาให้รอบคอบ และคำว่าครอบครัวก็จะเข้ามา10ถ้วย ความสุข ความสุข ความสมหวัง กำลังใจ นะคะ ความสุข ความหวัง กำลังใจ คำว่าครอบครัวก็จะได้กลับมานั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงตอนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ สุดท้ายแล้ว ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณี เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ ให้ได้มารับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ